What? ทำไมไม่พูดกับแม่ล่ะ Look at him. Sooty. What? งอนอะไร ขมาวขมาวงอนอะไรล่ะคะอุ้ยงอน งอนเรื่องอะไร ไหนมาบอกแม่ซิว่าเป็นอะไรคะ แม่จะพาไปหาหมอมะ มาไม่ต้องงอน เดี๋ยวพาไปหาหมอกัน เนี่ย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 ผิวเป็นอะไรเนี่ย งอนทำไม แม่พาไปหาหมอ หันมาคุยกันก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนดูสิเนี่ยเนี่ย โอ้ย เกาเนี่ยนี่เกาเนี่ยสองข้าง สองข้างเลยเกาเนี่ย Darling, he does this side as well now. I can't see the patch yet, but it wet. เนี่ย เกา เนี่ย
Oh, you're going to the vet? Sorry.
Oh, it it bumpy as if he got bitten. Darling, maybe he got bitten.
No reaction.
Or reaction is bumpy. งอนทำไมล่ะคะ แม่จะพาไปหาหมอนะ เนี่ย นัดหมอไว้แล้ว ไม่ต้องงอน เนี่ยดูนะเพื่อนๆ คัน คันค่ะ อีกข้างหนึ่งที่เขานอนทับอยู่นี่มันเป็น เป็นแผลนะ คือเป็นแผลแบบขนหลุด นี่ก็เพิ่งจะเกาเนี่ยนี่ เกาจนเปียกหมดเลยเนี่ย คันเลยเนาะ ไม่ต้องงอน หันมาทางนี้มาคุยกับแม่ ไม่ไม่หันหาคนเลย ดูดูดูทำแกล้งเป็นอย่างนี้นี่ ทำแกล้งเป็นอย่างนี้นี่ พอพูดเรื่องหาหมอแค่นั้นแหละ งอนทำไมอืมไม่ต้องงอนสิ งอนทำไม ทำแกล้งนะเนี่ย ทำแกล้งนะเนี่ยอะแกล้งอะแกล้งหลับ แกล้งหลับ อะ ไปหาหมอกัน เอาทั้งนั้น walkie <laughs> walkie ไปไหม walkie.